และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับกับการมาถึงของร่างใหม่ของ Bastion นะครับอย่าง Bastion Accord นะครับที่บอกได้เลยว่าเก่งมากๆนะครับถ้าเกิดกรณีที่เราเริ่มหลังนะครับก็สามารถทำให้ rear guard ของเราสามารถ drive check ได้นะครับถ้าเกิดเรา stand เกรด3เท่ากับว่าเราได้ twin drive เลยนั่นเองนะครับเท่ากับว่ามันจะตีถึง4 drive เลยนะครับถือว่าโคตรแรงนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าการมาถึงของเสริมใหม่ของ Bastion นะครับทำให้ Bastion นะครับเล่นได้ flow กว่าเดิมนะถึงแม้ deck มันจะเป็น call เกรด3เยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีลูกเล่นในการสลับระหว่างการเล่นของ Bastion Prime กับ Bastion Accord นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับหรือร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109แยก1ครับสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นของเขานะครับผมทิ้งที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Bastion Accord ของเรานะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาเริ่มที่ ride deck กันเลยแล้วกันนะครับก็วิงเกลเบรฟครับฟอร์ดรุกแล้วก็ Bastion Accord นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าตัวเริ่มนะครับใช้เป็นตัวเริ่มตัวไหนก็ได้แต่ผมใช้เป็นวิงเกลเบรฟไปกันนะครับผมซิมบลัสเตอร์นะครับฟอร์ดถ้าโดนรุก ride ทับครับโชว์เกรด3 2ใบนะครับจากนั้นเปิด top card 1ใบครับถ้าเกิดเป็น unit card นะครับ call ลง rear นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะครับลง drop นั่นเองนะครับส่วนรุกนะครับถ้าเกิดสมมติว่าโดน Bastion ร่างแรก ride ทับครับโชว์เกรด3 3ใบนะครับจากนั้นจั่วการ์ด1ใบแล้วทำไม Accord ถึงไม่อยู่ใน ride line ได้ล่ะครับ เพราะว่า Accord นะครับถือว่าชื่อเหมือนกับ Bastion ร่างแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากไอเทคที่บอกว่าชื่อเหมือนกับ Bastion ร่างแรกก็เหลืออีก2เทคนะครับ ก็เริ่มจากเทคแรกที่เป็น con ก่อนนะครับ ก็คือ rear guard เกรด3ของเราหรือสูงกว่าทุกใบนะครับแถวหน้าบวกเพิ่มอีก 5,000นะครับ แค่เฉพาะ rear guard ครับ van ไม่ได้บวกนะครับ ซึ่งไอ้ผลนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเกมนะครับ ก็คือยืน turn อีกฝ่ายนั่นแหละครับ ถือว่าเก่งมากๆนะครับ ก็ text auto อีก text หนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อจบ battle ที่มันตีนะครับ สามารถเลือก rear guard เกรด3หรือต่ำกว่าของเรา1ใบ stand นะครับ ก็คือตีลุกฟรีนั่นแหละครับถ้าเกิดสมมติว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ unit นั้นก็จะได้เทคดังนี้ครับก็คือ rear guard once per turn เมื่อ unit นั้นโจมตี CB1 ทิ้งการ์ดติดชื่อ Bastion จากบนมือเรา1ใบ unit นั้นสามารถ drive check ได้จนจบ battle ซึ่งความสามารถนี้จะเกิดขึ้นจนจบ turn นั่นเองนะครับก็คือไอ้ text ที่ rear guard drive check ได้มันเกิดขึ้นจนจบ battle ที่ไอตัวที่มันเพิ่งลุกมาใหม่ตีนะครับก็ twin drive ถ้าเกิดสมมติลุกมาอีกรอบก็ twin drive ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น Vanguard อีกหนึ่งใบนะครับที่เก่งมากๆครับที่ทำให้ rear เรา drive check ได้แต่เราต้องเริ่มหลังนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเกรด4ของเรานะครับก็คือบาสเตียนพราม4ใบนั่นเองครับหลายๆคนสงสัยเฮ้ยพี่ไหนๆก็มาร่างใหม่แล้วทำไมถึงกลับมาเล่นพรามนะครับซึ่งแน่นอนว่าพรามนะครับยังเก่งอยู่นะครับใน patch นี้นะครับเพราะบางเกมต้องจำเป็นต้อง ride มันนั่นเองนะครับซึ่งมีเทคดังนี้ครับ text con ในช่อง vanguard ใน turn ของเรานะครับแถวหน้าของเราทุกตัวบวกเพิ่มอีก 2,000รวมถึง van ด้วยก็เทคต่อมาครับก็คือเมื่อจบ battle ที่มันตีแล้วเรา drive check ได้เกรด3หรือสูงกว่านะครับทำการถุย Bastion ที่อยู่ใน soul หรือบนมือเรานะครับลง drop นะครับ stand rear guard เกรด3ของเราทุกใบและ unit เหล่านั้น power บวกเพิ่มอีก 10,000 นั่นเองนะครับ คือ text Prime นะครับค่อนข้างเป็น text ที่ free cost ครับยกเว้นแค่ถุย Bastion นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า deck เนี้ยมันเอา Bastion วนกลับมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ว่ามันจะมีบางเกมครับที่เรากดค่า cost จนหมดนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Accord นะครับค่า cost ในการให้ rear guard drive check คือ 1 CB นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติว่า CB หมดนะครับเราก็สามารถ ride Prime นะครับเพื่อมาใช้ปิดเกมได้แล้วก็ Prime เป็น unit ที่ตี 5 wave ที่ค่อนข้างเก่งสุดๆแล้วก็ตีโคตรแรงนั่นเองครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับว่าทำไมผมถึงยังใส่ Prime อยู่ใน deck นี้ถึง 4 ใบเลยนั่นเองนะครับอีกอย่างมันติด Bastion นะครับก็เอามาทิ้งเป็นค่า cost ของ Accord ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมาเป็นในส่วนของเกรด3นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่า Accord นะครับ3ใบนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าใส่ Accord มาเพื่อเอามา Persona ได้ล้วนๆนะครับกับ text con อันแรกนะครับที่ไม่ใช่ตัวมันถือว่าเป็น Bastion ร่างแรกนะครับก็คือที่ทำให้ rear guard เกรด3หรือสูงกว่าของเราทุกใบนะครับที่อยู่ในแถวหน้า power บวกเพิ่ม 5,000 ตลอดเกมไกเทคที่เมื่อมันตีเสร็จนะครับลุก rear guard เกรด3หรือต่ำกว่าของเรา1ใบมาในสภาพ stand แล้วก็สามารถมอบเทคได้นะครับถ้าเกิดเราเริ่มหลังนั่นเองครับให้ rear guard ใบนั้นนะสามารถ drive check ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Accord นะครับที่ใส่ 3 ใบก็คือเอามา Persona Ride ก็เอามาทิ้งเป็นค่า cost ของ Accord ด้วยนั่นเองนะครับเกรด3ใบต่อมาครับอันนี้ถือว่ายังเป็น core card ตั้งแต่บล็อก1ยันปัจจุบันเลยนะครับก็คือ Alden 4ใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ CB 2 soul blast 1เลือกการ์ดจากบนมือ1ใบเข้าลงช่อง rear guard ถ้าเกิดการ์ดที่ call ลงมาเป็นเกรด3นะครับจั่วการ์ด2ใบครับการเทค auto อีกเทคหนึ่งครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับถ้าเรามี unit เกรด3ในสนาม3ใบหรือมากกว่า unit นี้ power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 ซึ่ง text นี้ stack ได้นั่นเองครับก็คือถ้ามันลุกมาแล้วก็ตีเราก็บวกเพิ่ม 5,000 ได้ซ้ำอีกรอบนึงครับถือว่าเอาเล่นเป็นตัวฟาร์มมือแล้วก็ปูบอร์ดได้เก่งมากๆเลยครับก็เลยติดไว้4ใบเหมือนเดิมนะครับถือว่าเก่งสุดๆไปเลยนะครับต่อมาครับเป็นมังกรตัวใหม่นะครับที่ผมติด deck ไว้ซึ่งใส่มันถึง4ใบเลยนั่นเองนะครับ text แรก text อยู่บนมือนะครับถ้าการ์ดไม่ได้จะถูกโชว์ในค่า cost ของความสามารถการครับการ์ดนี้ถือว่าเป็นเกรด3 2ใบนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับกับ text ต่อมาคือ text rear guard กับ Guardian Circle นะครับถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Bastion ครับการ์ดใบนี้ power บวก 10,000 shield บวกเพิ่มอีก 10,000นะครับซึ่งความสามารถยืนใน turn อีกฝ่ายได้เพื่อใครงงนะครับก็คือตัวนี้อยู่ rear guard แล้วก็ Accord อยู่ช่อง vanguard นะครับจาก text Accord เองครับที่ทำให้ตัวนี้มันยืน 18 ตลอดเกมใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมี text con อีกนะครับก็คือมันจะยืนเป็น 28 ตลอดเกมเลยนั่นเองครับแล้วก็ตี 28 แล้วก็ลุก 28 นะครับถือว่าเก่งสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตัวใหม่ที่มานะครับทำให้ deck เนี้ยเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนั่นเองครับเพราะว่าการ์ดเนี้ยถือว่าเป็นเกรด3 2ใบถ้าเกิดโชว์จากบนมือนะครับแล้วก็ถ้าเกิด van เป็น Bastion นะครับการ์ดนี้ก็เป็น shield หมื่นด้วยแล้วก็เป็นตัวตี 23 หรือ 28 นะครับหรือ 25 นะครับถ้า ride เป็น Bastion Prime นั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับต่อมาครับการ์ดที่ไม่ได้ใส่มานานนะครับ Dark Strain 3 ใบนั่นเองครับหลายๆคนอาจสงสัยครับเฮ้ยพี่จะใส่ทำไมว่าลอนเลียแม่งดีกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า text Dark Strain ครับก็คือถ้าสมมติว่าเรามี unit เกรด3ในสนาม 3 ใบหรือมากกว่า soul blast 2ครับเกรด3เท่านั้นนะครับสามารถ boost ได้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างผมที่ผมใส่ Dark Strain มา 3 ใบนะครับเพราะว่าการ์ดเนี่ยคือข้อดีของมันมันดีกว่าลอนเลียตรงที่มันยืนค้างอยู่ในบอร์ดนั่นเองครับกรณีที่ deck แล้วครับโดนบึ้มบอร์ดหรือว่าบอร์ดเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับแน่นอนว่า Dark Strain ก็เป็นการ์ดอีกใบที่ effective อย่างมากนะครับในการสร้างตัว boost ให้กับเรานั่นเองครับต่อมาครับเป็นในส่วนของเกรดหนึ่งนะแน่นอนครับว่าก็ตัวแบก deck นะครับโปรโมทนิตยสารที่โคตรแพงนะตอนนี้นะครับอย่างซาเปียนโอนะครับ เทคแรกของมันเป็น text front ในช่อง rear guard มือ และก็ trigger zone นะครับใน turn ของเรานะครับถ้า vanguard เราติดชื่อ Bastion นะครับการ์ดใบนี้เกรดบวก2 power บวกเพิ่มอีก 2,000 เป็นตัว boost หมื่นและถือเป็นเกรด 3 ในสนามนะครับกับเทคต่อมาคือเทค2เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard เราติด Bastion นะครับเอาเกรด3หรือสูงกว่าจาก drop 1ใบเราเข้า soul นะครับจากนั้นเลือก vanguard ของเรา1ใบ power บวกเพิ่มอีก 5,000 ถ้าเกิดเราเอา Bastion กลับเข้า soul ด้วยความสามารถนี้ และเราไม่ได้หงาย dam ใน turn นี้นะครับเราได้หงาย dam หนึ่งครับก็เรียกว่าเป็นตัวเติม soul ตัวหงาย dam แล้วก็ตัวปัดพลัง 5,000 ให้กับ van นะครับถือว่าซาเป็นโอเก่งมากๆครับแถมเป็นตัว boost หมื่นด้วยโคตรเก่งโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือ PG ของเรานั่นเองครับก็คือ Aegis Mare Dragon 4ใบครับเทคง่ายๆเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian นะครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ถ้าเรามีมือ2ใบหรือมากกว่าเราเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับเหตุผลที่ไม่ใส่ PG ตัวนี้4ใบนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องมีการสลับเล่นเป็น Prime ด้วยนั่นเองครับก็เลยไม่ใส่ Sanctitude นั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่า PG ใบนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆครับเพราะว่าเป็น PG ไม่ทิ้งมือครับเพราะว่าสมมติเรามีมือ2ใบ PG ใบนี้หรือมืออะไรไม่รู้นะครับแล้วเอา PG ใบนี้ไปการ์ดเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็นในส่วนของออเดอร์นะครับ โดยในรอบนี้ผมใส่ออเดอร์ใบนี้ 4 ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งมี text ก็คือ counter blast 1 soul blast 1เพื่อร่ายการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดนี้จะออก text ตามจำนวน unit เกรด3ที่อยู่ในสนามเรานะครับ ถ้ามี unit เกรด3 2ใบหรือมากกว่า เราเลือก unit 1ใบ unit นั้น power บวกเพิ่มอีก 5,000 ส่วนใหญ่ของเอาไปบวกให้ rear นะครับให้ rear มันตีแรงนะครับ ถ้ามีเกรด3 3ใบหรือมากกว่าเราจั่วการ์ด1ใบ และถ้าเกิดมีเกรด3 4ใบหรือมากกว่าเลือก vanguard ของเรา1ใบ unit นั้นบวกเพิ่มอีก1 drive นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ์ดที่เอามาช่วยเพิ่ม drive ให้กับ Accord นั่นเองนะครับเพื่อฟาร์มมือนั่นเอง เพราะไหนๆก็ rear เราได้เช็คได้แล้วนั่นเองครับก็ถ้าเกิดกดออเดอร์ใบนี้ด้วยก็เท่ากับว่าเราจะได้มือเพิ่มมาอีก 5 ใบนะครับถือว่าโคตรแรงนั่นเองนะครับและสุดท้ายก็คือ Regulate Piece ใบนี้นั่นเองนะครับที่มีเทคก็คือเมื่อได้การเป็นครับเลือกการ์ดจาก deck หรือ drop ของเรานะครับเกรด3กับเกรด4อย่างละใบหรือเกรด3 2ใบหรือเกรด4 2ใบนะครับที่ต่างชื่อกันนั่นเองนะครับ ถ้าเลือกเกรด3เราต้องบังคับ call ลง rear ถ้าเราเลือกเกรด4นำขึ้นมือนั่นเองนะครับซึ่งเราว่าเหตุผลที่ผมติดใบนี้ไว้อยู่นะครับเพื่อเอาเกรด3มาช่วยปูบอร์ดหรือเอา Bastion Prime ขึ้นมือนะครับเพื่อเอา Accord มาทิ้งหรือเอา Bastion Prime อะไรใน turn ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับก็เลยติดไว้1ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ trigger นะครับก็เริ่มจาก over น้ำนะครับเนื่องจากว่า deck เนี้ยได้กระจุยกระจายมากเลยครับก็เลยติด over น้ำไว้แทนนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถเพิ่มเติมของ over น้ำก็คือเมื่อเราได้เช็คเจอการ์ดใบนี้นะครับเลือกการ์ดจาก drop 1ใบนำขึ้นมือ และจากนั้นนะครับเลือก unit 1ใบ critical เพิ่มขึ้นอีก1ก็เป็น cri ใบที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับซึ่งได้เราว่าการเลือกการ์ดจาก drop นะครับเราสามารถเลือกเอา PG มาป้องกันได้ หรือเลือกเอา Bastion นะครับมาเพื่อทิ้งเป็นค่า cost ของ Accord ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ cri ยัด soul 4ใบนะครับเมื่อ boost เสร็จเอาเข้า soul เลือก unit 1ใบบวกเพิ่มอีก 2,000 cri วานิลา4ใบครับ draw shield หมื่นนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า shield บวกเพิ่มอีก 5,000นะครับและสุดท้ายก็คือคิวทางวานิลา4ใบนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมเล่น draw แทนที่จะเป็น front นะครับผมรู้สึกว่า deck เนี้ยมันต้องหาของเยอะครับก็เลยใส่ draw เผื่อไว้นั่นเองนะครับแน่นอนว่า draw เองก็เป็นจัวช่วยจั่วนั่นเองครับกรณีที่เรา damage check ก็อย่างน้อยก็ได้มือเพิ่มมากาดหรือไม่ก็ได้มือมาทำ combo ต่อนั่นเองนะครับก็ถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ line up trigger นี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านี่ก็คือ deck profile ของ Bastion Accord นั่นเองครับก็คือ Bastion ร่างใหม่แล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo กันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับมาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจาก Accord นะครับ skill ในการ drive check มันอยู่ที่เริ่มหลังนะครับก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มหลังแล้วกันนะครับก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ทิ้งคลิครับ จากนั้นครับ ride เป็นฟอร์ดครับ skill ตัวเริ่มนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ 8,000 โจมตีครับ drive check ครับเป็น Accord นะครับจากนั้น damage check ครับเหือ Accord นะครับโอ้ PG นะครับ Stand and Draw นะครับ แม่ในเคสนี้เลือกทิ้งยากฮะแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องทิ้งนะครับทิ้ง heal นะครับ ride ครับเป็นรุกส์นะครับ skill รุกส์ครับโชว์เกรด3 2ใบแต่รอบนี้เราโชว์แค่ใบเดียวครับเพราะว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยถือว่าเป็นเกรด3 2ใบบนมือครับแล้วก็ป้าไปนะครับพอ top โอ้ย PG ครับอนาถจริงๆครับ16,000ตี van ครับ drive check ครับบวก drive นะครับจากนั้นก็ damage check ครับอือ Dark Strain นะครับแล้วก็ stand and draw หลังๆมาเนี่ยทิ้ง 15,000 เยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องทิ้งอยู่ดีนั่นเองนะครับก็ในเคสนี้ผมยอมจำใจทิ้งเป็น Accord ไปนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในโชคชะตานะครับว่าผมจะต้อง drive check เจอ Accord นั่นเองนะครับ ride ครับ Bastion Accord นั่นเองนะครับจากนั้นครับ skill ของไรไลเกรด2ครับโชว์เกรด3 3ใบบนมือไอ้นี่ถือเป็น2ใบไอ้นี่ถือเป็น1ใบจั่วการ์ด1ใบครับโอ้ Regular Piece ก็จัดว่าไม่แย่ไม่เลวนะครับแต่ว่าในเคสนี้เราจะไม่ใช้มันนั่นเองครับเราจะไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับ call ครับ เอลเดนครับ skill ครับ CB2 soul blast 1 call เกรด3บนมือ1ใบ call เป็นตัวนี้ครับจากนั้นจั่วการ์ด2ใบชุบโอ้ย Destiny Draw นะครับถือว่าไม่เลวนะครับ จากนั้นครับผม call Sapien O นะครับตรงนี้ครับเพราะว่าข้างนี้มันจะโคตรแรงนะครับกด skill ของ Sapien O ครับเอา Accord เข้า soul จากนั้นนะครับถ้าเกิดไม่มีการหงาย dam ใน turn นี้หงาย dam แล้วก็ van บวกเพิ่มอีก 5,000 นั่นเองนะครับซึ่งปกติผมก็ไม่น่าจะหงาย Accord น่าจะหงาย PG แทนนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ skill ของ Accord ครับ rear guard เกรด3ของเรานะครับบวกเพิ่มอีก 5,000 นะครับแล้วก็จะไม่ถูก retire จากความสามารถการ์ดด้วยนะครับหรือถูกทำลายอะไรจากความสามารถการ์ดต่างๆก็จะไม่โดนนะครับเพราะว่าติด resist มังกรตัวนี้ van ติด Bastion บวกเพิ่มอีก10,000นะครับส่วนซาเปียนโอนะครับพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 2,000 เป็นตัว boost 10,000นะครับในเมื่อเรา วางเรียงลำดับ Scouters พลังขนาดนี้ แต่ว่ายังไม่จบครับผมขอร่าย normal order ใบนี้ครับ CB1 soul blast 1ชุบชุบชุบ soul blast เป็นฟอร์ดเลยกันนะครับจากนั้นครับมันจะกดเทคตามอยู่ในเกรด3ที่อยู่ในสนามนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่ามี 2 ใบหรือมากกว่าเลือกตัวหนึ่งบวกเพิ่มอีก 5,000 ผมเลือกตัวนี้ครับให้มันตีโคตรแรงไปเลยนะครับ มี 3 ใบหรือมากกว่าได้จั่วการ์ด1ใบครับชุบมืออ้าวได้ Prime ไหมครับโอ้โชคดีไป แล้วถ้าเกิดมี 4 ใบหรือมากกว่า van drive check เพิ่มได้อีก 1 ครั้งนะครับเป็น3 drive นั่นเองนะครับโคตรเฟี้ยวเอาเดนตีก่อนครับเอาเดนตีอยู่ที่23นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับรอบนี้ rear guard เกรด3เราไม่บวก 2,000 แล้วนั่นเองเขาจะเป็นบวก 5,000 แทนครับเป็น 23 Bastion Accord ครับตีอยู่ที่ 18 18บวกอีก 6,000นะครับเป็น 24 3 drive ครับ Triple Drive เกรด3เกรด3เกรด1นะครับโอ้โหอะไรมันจะบอดขนาดนี้นะครับจากนั้นกด skill ครับ ลุกครับ แล้วก็ให้อัลเดนตีอีกรอบนึงครับอัลเดนจะตีอยู่ที่ 28 แต่ว่ากด skill ของ Accord นะครับ CB1 ทิ้ง Bastion บนมือ 1 ใบนะครับในเคสนี้เราทิ้งเป็นไอพรามก็ได้ครับ อัลเดนจะ twin drive ได้นั่นเองครับ first check heal มันต้องอย่างนี้สิวะ heal Accord ครับแล้วก็บวกหมื่นนะครับให้กับเจ้า มังกรตัวนี้ครับ second check ครับเป็น Accord นะครับไม่มี trigger แล้วก็เอานี้ตีไปนั่นเองนะครับก็จะตีอยู่ที่ 33 43 นะครับ 53 นะครับ ถือว่าโคตรแรงเลยนั่นเองครับสำหรับ Bastion Patch นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เช็คครับเหือบวกได้นะครับบวกได้เราหมดแล้วนะครับ โอ้โห มังกรเรานะหมดสต็อกแล้วนะครับPG ไปนั่นเองนะครับ ในเคสนี้เราทิ้งเป็น ทิ้งออเดอร์ก็ได้ ทิ้ง Dark Strain ก็ได้นะครับทิ้ง Dark Strain ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามี Dark Strain เยอะนะครับ แล้วก็จากนั้นครับเราก็มีมังกรหมื่นนะครับแล้วก็ปามังกรหมื่นไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จบ turn ครับ Stand and draw ครับ ในเคสนี้เราต้องเลือกเลยครับว่าเราอยากรีบปิดเกมด้วย combo 5 wave หรือเราอยากจะฟาร์มมือเพิ่มจาก Accord นั่นเองนะครับ สมมุตินะครับในบางเคสนะครับที่เราไม่มี CB เหลือแล้วนะครับก็แนะนำให้ ride เป็น Bastion Prime ไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าร่างนี้มันแทบจะไม่ได้ใช้ CB หรือ cost นอกจาก Bastion ที่อยู่บนมือหรือ soul อยู่นั่นเองครับซึ่งเราฟาร์ม Bastion ใน soul อยู่แล้วจาก skill ของ Sapien O ก็เราสามารถ ride ได้ ก็คือใน turn นี้ครับเราสามารถเล่นได้2 option ว่าเราจะเลือกจะเป็น Persona ride เป็น Accord หรือเป็น Prime ก็ได้นะครับซึ่งสมมุติเลยกันนะครับสมมุตินะครับในเคสนี้ผมอยากรีบปิดนะครับด้วย combo เท่ๆอย่าง 5 wave นะครับ ride ไปเลยครับ Bastion Prime นั่นเองนะครับแน่นอนครับ skill ของ Bastion Prime ครับเกรด3แถวหน้าของเราทั้งหมดบวกเพิ่มอีก 2,000 นั่นเองนะครับชึบเท่ากับว่าตัวนี้มันจะตี 15 15 นะครับแต่ยกเว้นมังกรตัวนี้มันจะบวกเพิ่มหมื่นซาเปียนโอ boost หมื่นนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับแม่ดู soul แป๊บโอ้ soul พออยู่นะครับก็ ทำการ call Dark Strain ครับกด Take Dark Strain ครับทำการ soul blast 2นะครับ ตึ๊บตึ๊บเพราะเรายังมี Accord อยู่ใน soul ครับก็เลยแบบไม่ต้องกลัวเรื่องการกด skill Prime ขนาดนั้น จากนั้นครับเกรด3ทุกตัวของเรา boost ได้นั่นเองครับไหนๆก็เรามี Accord อยู่บนมือนะครับแล้วเรา ride กลับเป็น Accord ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ขอไล่ออเดอร์นี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ CB1 bye bye Accord ถุยไปนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับ ผมเลือกตัวหนึ่งบวกเพิ่มอีก 5,000 ในเคสนี้เราเลือกให้เอาเดนแล้วกันนะครับมันจะได้ตีแรง2ข้างจั่วการ์ดจากบนมือ1ใบ จั่วได้เอาเดนนะครับ จากนั้นครับ van บวกเพิ่มอีก1 drive van จะตี4 drive เลยนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่าเริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับ skill เอาเดนบวกเพิ่มอีก 5,000 ครับเป็น 15 25 25 เป็น 38 นั่นเองนะครับส่วนข้างนี้จะตีอยู่ที่ 15 25 35 Bastion Prime นะครับตีอยู่ที่ 15 15 21 4 drive นั่นเองนะครับเพราะไล่จากออเดอร์นะครับ Triple Quadruple Drive ครับ cri นะครับ แม่ในเคสนี้นะครับเราให้ข้างนี้ไปก็ได้ครับเพราะว่าข้างนี้แรงกว่านั่นเองนะครับ Second check เรากด skill Prime ได้นะครับ Third check draw ครับ แม่อยากให้มันแรงคู่ก็ draw ข้างนี้ไป Fourth check ครับ cri ครับ อ๋อข้างนี้ครับ จากนั้นครับกด text ของ Bastion Prime นั่นเองนะครับในเคสนี้นะครับผมเลือกทิ้งเป็น Accord ไปนะครับเพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ลุกลุกนะครับ เกรด3ต่อเกรด3นะครับก็จะบวกเพิ่มอีก10,000ครับอันนี้บวก 20,000ซาเปียนโอถือว่าเป็นเกรด3นะครับก็จะบวกเพิ่มอีก10,000นะครับก็แน่นอนครับข้างนี้ก็เป็นโคตรมหาแรงนะครับแล้วแต่ละข้างก็ตี2คลิกเหมือนกันหมดนั่นเองนะครับก็เป็น 15 28 68 68 บวกเพิ่มอีก 5,000 เป็น 73 นะครับเพราะว่า skill เอาเดนนะครับจากนั้นข้างนี้จะตี 50,000 65 75 นั่นเองครับ แต่ละข้างตี2คีเพราะว่าเราได้เช็คได้ critical trigger 2ใบในนั้นเองนะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็คือ Bastion Accord นั่นเองครับ ก็บอกตามตรงเลยว่ามันเล่นได้หลายแบบนะครับ ถ้า cost อย่าง CB หมดก็เราก็กลับไปเล่นร่างคลามเพื่อทำ combo 5 wave หรือถ้าเกิดยังบาสเหลือนะครับเราก็ฟาร์มมือจาก Accord ได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่พลิกแพลงการเล่นระหว่างเกรด3กับเกรด4ได้อย่าง balance นะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ยังเล่นวัด drive เหมือนเดิมนั่นเองครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่สนุกใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ deck ของ Bastion Accord นะครับที่บอกได้เลยว่าเป็นเกรด 3 ตัวใหม่ที่ทำให้ deck Bastion นะครับเก่งขึ้นมากมากเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าไอเทคลุกของมันครับไม่จำเป็นต้อง drive check เจอเกรด3นะครับและกรณีที่เราเริ่มหลังเราก็สามารถ twin drive ได้นั่นเองครับกับเกรด 3 ตัวใหม่นะครับที่มานะครับทำให้มันตีโคตรแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็แถมยังเป็น shield หมื่นด้วยทำให้ deck Bastion นะครับมี defensive เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองครับถือว่าเป็น deck อีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจแล้วก็เก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ารอบนี้มีทั้งคืน cost เติม soul หงาย dam และรวมถึงก็ตีโคตรแรงนะครับก็ถือได้ว่า Bastion ครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เป็น deck ลุ้น drive ที่ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแถมยังพลิกแพลงเล่นกับเกรด4ได้ด้วยถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109แยก1นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นของคำนะครับผมทิ้งที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย